สวัสดีจ้า จากคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมที่มะนาชวนเพื่อนๆปลูกต้น ว่านเสน่ห์จันทร์ดำมาค่ะ ที่มะนาสั่งเง่ามา5เง่านะคะ แล้วก็ปลูกแล้วเขาก็เจริญเติบโตสวยงามดีนี่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมะนาทำคลิปเกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันทร์ต่างๆ ที่มีข้อแตกต่างให้กับเพื่อนๆชมอ่ะ แล้วมะนาก็พบว่าเสน่ห์จันทน์ดำอะค่ะที่คุณกุ้งอะค่ะเขาแนะนำมากับที่บ้านมะนาที่เราปลูกอะค่ะ ลักษณะเขาค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆเลยมะนาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมะนาจะเอาต้นเสน่ห์จันทร์ดำที่เราสั่งเง่ามาปลูกเนี่ยจะไปลองเปรียบเทียบกับต้นเสน่ห์จันทร์ดำของคุณกุ้งนะคะ คุณกุ้งกูบ้าการ์เด้นนะ ว่าต้นของเขากับต้นของเรามันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็มะนาจะไปขอความรู้จากคุณกุ้งด้วยว่าต้นเนี้ยเขาคือเสน่ห์จันทร์ดำอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาตามชมกันในคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ จากร้านกูบ้าการ์เด้นจตุจักร2มีนบุรี โครงการ 5 แผงที่ 88 นะคะ
โอเค ร้านนี้นะบอกเลยว่าถ้าทุกคนนะคะอยากได้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลหรือว่าไม้เลี้ยงกลางแจ้งเนาะ
ไม้ดอกหอม
ไม้ดอก
ไม้โบราณ ไม้ป่า
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือไม้ดอกไม้แดกมาได้หมดเลย <laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นขออนุญาตคุณกุ้งช่วยแนะนำหน่อยนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ดำจ้ะ
อันนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์ดำที่คุณมะนาวมานะคะ
อือฮึ
อันนี้ที่เราซื้อกันตามเพจทั่วไปปกติ
ค่ะ
เขาเรียกกันว่าเป็นจันทร์ดำ บางเพจก็จะบอกว่าเป็นจันทร์ดำป่านะคะ ความเป็นจันทร์ดำป่าก็คืออาจจะมีความผกผันของแต่ละพื้นที่นิดหน่อย แต่ว่าก้านเขาจะออกไม่ค่อยได้ดำสนิทนักนะคะ หน้าใบก็จะเป็นเส้นใบปัดแบบนี้ คล้ายๆกัน กระดูกใบค่อนข้างจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างแล้วแต่พื้นที่ที่เขาหามา แต่หลังใบเนี่ยมันก็จะเป็นแค่เขียวๆ มีเส้นสีเหลืองๆนิดนึง คือแบบออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็คือจันทร์ดำป่าที่เราจะเห็นทั่วไป ซึ่งขายกันอยู่ในเพจ เป็นเง่าๆ ราคาไม่ได้รุนแรงนักหนา
อันนี้มะนาวไม่ได้ถูกหลอก
ไม่ได้ถูกหลอกค่ะ
แต่แค่ว่าคือจันดำจากป่า
แต่แค่ว่ามัน ใช่ มันไม่ใช่จันทร์ดำที่เราเห็นในตระกูลหนังสือว่านทั่วๆไป
อ่าฮะ โอเคค่ะ
ที่เป็นหนังสือว่านโบราณนะคะ
อย่างที่คุณกุ้งบอกนะไปเมื่อสัปดาห์ที่คลิปที่แล้วคือมันคือ อะไรนะจันดำ
จันทร์ดำนิลกาล
นิลกาย
ใช่ แต่คำนี้อย่างที่บอกอาจจะแทบจะไม่เคยได้ยินกันแล้วเพราะว่าหนัง่สือมันค่อนข้างจะ
ใช่ใช
40-50 ปี มันอาจจะดูยากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นจันทร์ดำป่าที่พูดถึงเมื่อกี้ลักษณะของเขา
จ้ะ
ส่วนถ้าเป็นจันทร์ดำ ที่เป็นดำจริงๆที่ตอนนี้ขายกันในตลาด นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของก้าน ก้านมันจะเป็นน้ำตาลอมแดง แต่ว่าถ้า สีเนี่ยขึ้นอยู่กับแสงอีกเหมือนกัน ถ้าอยากได้สีออกดำนิดนึง แสงจะต้องน้อยลง
อ
คือถ้าแสงมากนิดนึงมันจะออกเป็นเหมือนสีนาคอ่ะ
ื ม อื
มันจะไม่ได้ดำไปเลย
ม
แล้วมันก็จะไม่ได้แดง
แสงนิดความหมายของแสงนิด
แสงนิดหมายความว่าคือแสงประมาณสแลน70 ถึง 80
อืม
หรือใต้ร่มมะม่วงที่ใต้ร่มไม้ที่ค่อนข้างทึบ
ใต้ร่มไม้
แต่ว่าถ้าแสงมากหน่อยก็คือสแลน50หรืออยู่ใต้ต้นไม้ที่มีความโปร่งแสงนิดนึงแสงลงได้
แล้วถ้าเลี้ยงในบ้านในชายคาบ้าน
ถ้าเลี้ยงในชายคาบ้านมันจะได้สีประมาณนี้
อืมคือสีนี้เลย
ไม่ ประมาณนี้เลยค่ะ มันจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ถ้าแสงสาดแบบถ้าเป็นแสงเช้า
ค่ะ
คุณก็จะได้ออกสีออกดำกว่านี้ แต่ถ้าเป็นกรณี
แสงเช้า
แสงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง แต่ถ้าเป็นแสงบ่ายที่แสงมันจะจ้ากว่า
อืม
มันจะออกแดงมากกว่า
อืม
ส่วนความชัดเจนก็คือลักษณะทรงใบอาจจะดูคล้ายๆกันนะคะ ลักษณะทรงใบคล้ายๆกัน
คล้ายมากค่อนข้างจะคล้ายอะถ้าดูคนละทีเนาะ
แต่ว่า ค่อนข้างจะคล้าย ถ้าดูคนละรอบก็คืออาจจะจำไม่ได้
อาจจะ อืม
แต่ว่า
ถ้ามาเปรียบแล้ว
ถ้ามาเปรียบชัดๆก็คือ1โอเคก้านละคนละสีละเห็นชัดเจน
ค่ะ
หลังใบนะคะ เป็นสีออกแดง
อือฮึ
เส้นกระดูกข้างหลังเป็นสีแดงไม่ใช่สีน้ำตาลอ่อน
อืม
อันนี้ก็คือจะเห็นชัดเจน ด้วยลักษณะทรงต้นวันนี้เอาจันดำไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่ให้ดู จันดำไซส์ใหญ่นะคะ
โอ้ยใหญ่มาก
คือนางเขาจะเป็นไม้ที่ค่อนข้าง compact เตี้ยๆไม่ได้สูงใหญ่นัก
ใหญ่สุดเขาประมาณไหนเอ่ย
ความสูงถ้าอยู่ที่ประมาณสัก50เซน
50 เซนสูงได้อยู่อุ้ยก็ฟอร์มใหญ่นะคะประมาณหนึ่ง
สูงได้ แต่ว่าถ้าเป็นดำป่าที่คุณมนาซื้อมา
จะใหญ่กว่า
มันจะใช่มันจะสูงกว่า
เพราะว่าเขาอยู่ในป่าเขาก็จะต้อง
ใช่ต้องการมันยืดอะค่ะมันยืดใช่แต่ตัวเนี้ยมันจะออกหน่อเยอะแยะเต็มไปหมด
ยืดหาแสงเนาะ อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นแค่พุ่มเตี้ยๆลักษณะเราเรียกเป็นไม้ compact คือเป็นไม้ทรงเตี้ยกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยพอเวลา
ไซส์แบบไซส์มินิอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆตัวเนี้ยถ้าจะให้สวยให้เลี้ยงใส่ในลักษณะภาชนะที่เป็นกะมัง ที่เหมือนที่เลี้ยงชวนชมนึกออกไหมคะ
กะละมัง อือฮึ
อ่ะฮะแล้วเขาจะแตกหน่อรอบๆแล้วเขาจะดูน่ารักมากมันจะแบบเหมือนแม่มีลูกเยอะๆเต็มไปหมด
อ๋อมันก็จะเป็นเหมือนฟอร์มกอเลยแบบนี้ค่ะ
อ่ะ ใช่ใช่เป็นไม้กอ อ่ะยิ่งโตนะคะเส้นหลังใบจะยิ่งสวย
ใช่คือเขาคือความที่วันนั้นที่มะนาวมาเห็นอะมันเห็นความแตกต่างของเส้นใบไงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่บ้านอะไม่ใช่แบบนี้เลยมันชัดเจนมากแล้วดูความเงาอะ
อือฮึ
ใบเขาเงามากเลยอะค่ะ เงาจริงนะนี่ขนาดมองผ่านกล้องโดยที่ตัวเองไม่ได้ไปทำอะไรกับใบเลยถูกปะ
เงาเงาเงา ไม่ ยังไม่ได้เช็ด <laughs> ไม่ได้เช็ดไม่ได้เช็ดค่ะ
ไม่ได้เช็ดด้วยซ้ำเนาะ เงามากเงามากสวยมากอะค่ะ
อ่าฮะ เนี่ย
สวยจริง
แล้วใบที่ออกใหม่นะคะ
เนี่ยหน่อหลอดใหม่เนาะ
เห็นหลอดใหม่เห็นหลอดใหม่ไหม
จ้า
สีจะออกดูเป็นอมชมพูอม นิดนึง
เนี่ ย ถ่ายจากตรงนี้ซึ่งวันนี้คุณกุ้งใส่เสื้อสีแดงนะมันจะเห็นมากอะเห็นถึงความเป็นสี แดงอมชมพูชมพูอมแดง
ใช่
สวยอะสวยสวยค่ะ
สวยนะคะ
สวยมากค่ะ
อันนี้ก็คือชัดเจนเห็นกัน จะๆชัดๆกันไป
ค่ะ ก็อันนี้ โอ้ยิ่งใบใหญ่นี่แบบ
สะใจ
มันชัดเจนมากแม่
<laughs>
มันใช่เลยจ้า นี่
ก็ไขข้อข้องใจไปได้เลย
มันออกจะแบบ สุดเลยทีนี้ก็คือเอาเป็นว่านะคะ จันดำที่มะนามีก็คือจันดำเราไม่ได้โดนหลอก แต่แค่ว่ามันคือจันดำป่า แล้วที่รับมาเป็นป่าใต้ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่มาจากใต้
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ใช่ส่วนใหญ่ทางใต้จะมีเยอะนะคะถ้าเป็นจันดำเนื่องจากว่าเขาชอบชื้นๆหน่อยเขาจะขึ้นตามป่ายางป่าอะไรพวกนี้ค่อนข้างมาก
ใช่ใช่ สวยค่ะเนี่ยกระถางใหญ่สวยมากกระถางใหญ่ฟอร์มไซส์นี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
1,200 บาทค่ะ
โอ้ราคาก็ไม่ถือว่าแรงมากนะ
ไม่
กับความสวย
ใช่แล้ว
นี่แล้วกระถางเล็กอันนี้ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้500ค่ะ
ไซส์นี้500ค่ะ
ความต่างนะคะ
อุ้ยไซส์500กับไซส์1,000ต่างกันถ้าจะเอาควรเอาไซส์ใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ
แล้วแต่สะดวกกระเป๋าเลยค่ะ
แล้วแต่สะดวกกระเป๋านะคะใครสนใจนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ดำที่ฟอร์มสวยๆ ใบแบบว่าจันดำนิลกายนี่เขารู้จักแล้ว
<laughs> ใช่ มีชื่อและ
รู้ชื่อแล้วนะคะมาได้เลยนะคะที่ร้าน กูบ้าการ์เด้นนะคะ
ใช่ค่ะ
กูบ้าการ์เด้นจตุจักร
โครงการ 5แผงที่88โครงการ จตุจักรมีนบุรีนะคะ
ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะคุณกุ้งมะนาวขอบคุณคุณกุ้งมากเลยสำหรับการเปรียบเทียบเสน่ห์จันทร์ดำนะคะซึ่งอันนี้คือจันทร์ดำโบราณ
ใช่แล้วจันดำโบราณกับจันดำป่านะคะ
จันทร์ดำโบราณกับจันทร์ดำป่านะคะว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงไขข้อข้องใจของเพื่อนๆได้แล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้มะนาวขอบคุณคุณกุ้งมากๆเลยนะคะแล้วก็
ขอบคุณไว้กันค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาขอความรู้เกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์กับคุณกุ้งนะคะในคลิปถัดๆไปนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณกุ้งมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ